สวัสดีครับผมนะครับอัปเดตล่าสุดนะครับผมเครื่องเกี่ยวข้าวเดินตามแบบวางลายนะครับผม ครับผมวันนี้ผมก็มีสินค้านะครับผมมาแนะนำนะครับผมเป็นคูโบต้า AR 120ตัวธรรมดานะครับผมแต่ว่าสภาพดีนะครับผม การใช้งานน้อยนะครับผม ก็ AR 120ธรรมดานะครับผมก็ใช้งานได้เหมือนกับAR 120L เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเพียงแต่ว่า เป็นเครื่องนะครับผมรุ่นแรกนะครับผม เป็นเครื่องรุ่นแรกนะครับผมแต่ว่าการใช้งานก็เหมือนกันหมดนะครับ ก็ผมก็มีนะครับผมจำหน่ายได้กันด้วยกัน2เครื่องนะครับผม เป็น AR 120ตัวธรรมดาสภาพดีนะครับผมการใช้งานน้อยอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ผมขายอยู่ที่36,000นะครับผมถึง37,000นะครับผม นะครับสภาพดีนะครับผม สภาพดีนะครับผมการใช้งานน้อยนะครับผมแล้วก็เป็นเครื่องตัวที่2นะครับผม ตัวนี้เป็น AR 120L นะครับผมแต่ว่า หน้ากากตัวนี้นะครับผม เปลี่ยนเป็นของ AR 120ตัวธรรมดานะครับผมรุ่นหน้าต่ำนะครับผมตัวนี้ครับ น่าจะใช่นะครับโอ้ไม่ใช่ครับผม ตัวนี้เป็น AR 120ธรรมดาครับผมใช่ครับผม AR 120ธรรมดานะครับผมแต่ว่าการใช้งานน้อยนะครับผม เดี๋ยวดูเครื่องตัวแรกก่อนนะครับผมคือเครื่องตัวแรกนี่คือนะครับผมช่วงล่างระบบช่วงล่างดีนะครับผมตะเข็บรอยออกไม่มีนะครับผม รางโซ่นะครับผมเชื่อมด้วยทองเหลืองนะครับผมอย่างดีนะครับผม รางโซ่นะครับผมยังดูดีอยู่เลยนะครับผม การใช้งานน้อยนะครับผมตัวนี้นะครับผมแต่ว่าเป็นรุ่นแรกนะครับผมใช้งานด้วยเหมือนกันนะครับผมสภาพดีนะครับผมแล้วก็เป็นเครื่องตัวที่2นะครับผม AR 120ธรรมดาเหมือนกันนะครับผม เป็นรุ่นคางใหญ่นะครับผมรุ่นแรกเหมือนกันนะครับผมช่วงล่างนะครับผมมีตะเข็บรอยออก เล็กน้อยนะครับผมแต่ว่าถือว่าสภาพ ยังโอเคนะครับผมตัวนี้ผมขายอยู่ที่นะครับผม36,000นะครับผม36,000นะครับผมตัวที่2นะครับผม36,000นะครับผมตัวนี้ ตัวนี้ผมขายอยู่ที่37,000นะครับผมนะครับสภาพจะดีกว่ากันนะครับผม โอเคนะครับนอกถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่ผมได้เลยนะครับผมที่เบอร์ 0992721904 นะครับผม หรือว่า ID Line 009 272 1904 นะครับผมตามหลังด้วยตัว N พิมพ์เลขนะครับผมไม่มีเว้นวรรคนะครับผม โอเคนะครับเนาะ ถ้าใครสนใจก็กิ้งหาผมได้เลยนะครับ AR 120ตัวธรรมดานะครับผมราคาย่อมเยานะครับผม36,000 37,000ครับผมพักมาได้เลยนะครับผมยังไม่มีเจ้าของนะครับผม ส่วนใครนะครับผมที่ สั่งเครื่องติดตั้งผมไว้นะครับ ผมรอหน่อยนะครับ ผมเพราะว่าช่างเขากำลังทำ เครื่องติดตั้งอยู่นะครับ ผม เดี๋ยวผมจะทำสีนะครับ ผมแล้วก็ผมก็จะแจ้งไปนะครับ ผมว่ารถเสร็จแล้วนะครับ ผมว่าพี่จะมารับ รถเองหรือว่าจะให้ผมส่งทางไปรษณีย์นะครับ ผมถ้าใครไม่สามารถมารับได้นะครับ ผมมารับเครื่องเกี่ยวข้าวได้ด้วยตัวเองนะครับ ผมก็จะจัดส่งให้ ทางไปรษณีย์นะครับ ผมค่าจัดส่งก็จะค่อนข้างแพงหน่อยนะครับ ผมแต่ว่าไม่มีชำแหละเครื่องนะครับ ผม คือส่งทั้งเครื่องอย่างนี้นะครับ ผมส่งตรงถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ผมทางไปรษณีย์นะครับ ผมส่งตรงถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะ จัดส่งให้นะครับ ผมคนที่ติดมัดจำไว้นะครับ ผม ก็ยังเป็นเครื่องของ เครื่องติดตั้งนะครับ ผมที่ผมค้างติดมัดจำอยู่นะครับ อยู่2เครื่องนะครับ ผมตอนนี้ช่างเขากำลังทำเครื่องติดตั้งให้อยู่นะครับ ผมเดี๋ยวผมจะมาทำสีทำความสะอาดนะครับ ผมถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวผมแจ้งไปนะครับ ผม ถ้าไม่สามารถมารับเองได้ครับ ติดช่วงโควิดนะครับ ผมโควิดมันแรงมากนะครับ ผมช่วงนี้ครับ ก็ไม่สามารถมารับได้ ผมก็จะจัดส่งให้ทางไปรษณีย์นะครับ ผมโอเคนะครับเนาะสวัสดีครับ